ครับสวัสดีครับจากเพจร้านเตาเคฟ Byboy จำกัดบริษัทเรื่องการช่างนะครับ ก็ ผลิตจำหน่ายอุปกรณ์ทำขนมทุกชนิดนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมอุปกรณ์ทำขนม เตาถังแตก7นิ้วครับ เตาชุดนี้ลูกค้าสั่งพิเศษครับ ก็คือสั่งเป็นเบ้าขนาดใหญ่เลย ก็คือเบ้า7นิ้ว เบ้าถังแตกเราสามารถสั่งได้ครับ ตั้งแต่ 5 นิ้ว 6 นิ้วจนถึง 10 นิ้วครับ แล้วแต่ลูกค้าสนใจแบบไหนครับ โอเคครับ อันนี้เป็นพิเศษ ใหญ่เลย ชุดนี้จะใหญ่มาก ตัวเตาผมจะบอกวัสดุก่อนว่าตัวเตาทำจากอะไร ก็คือชุดนี้ทำมาจากสแตนเลสทั้งหมด แล้วก็ส่วนเบ้าทำจากเหล็กหล่อครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ก็คือฝา ส่วนฝาตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม อันนี้คือวัสดุในการทำเตาถังแตกขนาด6 หลุม 7 นิ้วนะครับ ภายรอบตัวเตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็เรามาชมข้างหน้ากันครับ อันนี้เป็นชุดเบา เตาถังแตกชุดนี้จะเป็นท่อรางครับ เตาถังแตกหรือผมลืมบอกไปจะมีอยู่2แบบ แบบที่หนึ่งก็คือ1ท่อราง แบบที่2ก็คือแบบท่อแก๊สหัวกลม เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอหัวแก๊สหัวกลมให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้มาชมเตาถังแตกแบบท่อรางครับ แบบ2ท่อ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาชมข้างในว่าใต้เบ้าลงไปมันจะมี ระบบไฟมันจะเป็นยังไงครับ โอเคครับ ทีนี้เพื่อนๆสังเกตดูได้ครับ ข้างในจะเป็นท่อแก๊สครับที่เชื่อมจากข้างหน้าเพื่อปล่อยกระจายไฟตั้งแต่ละหลุมทั้ง3หลุม แล้วก็จะมีตัวปรับให้2อันก็คือมี2ท่อ อันนี้เป็นแบบโยก2ท่อครับ อันนี้เป็นท่อเชื่อมระหว่าง2ท่อ แล้วก็ต่อแก๊สเข้าข้างล่างครับ ก็คือชุดนี้เราต่อสายแก๊สเข้าตรงนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับในการ เพื่อนๆมาชมเตาถังแตก6หลุม7นิ้ว ลูกค้าสั่งพิเศษหรือบอกขนาดตัวนี้ ความยาว 91 เซนติเมตรแล้วก็ความกว้าง 59 เซนติเมตรแล้วก็ความสูงของตัวเตาก็สูง 17 เซนติเมตรครับ ครับแล้วก็ในชุดนี้ผมก็จะมีแถมอุปกรณ์เสริมขึ้นหนึ่งเลย ที่ขาดไม่ได้ ปืนยิงแก๊สครับ แล้วก็2มีปลอกรองขาเตาให้ครับ ชุดแล้วก็3เกียง แล้วก็สุดท้ายก็คือผ้ากันเปื้อนครับ แล้วก็ รับประกันเตา1ปีเต็มครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook เตาเคฟ Byboy จำกัดร้านรายการช่างครับ ผลิตจำหน่ายอุปกรณ์ทำขนมครับครับ สวัสดีครับ